กฎ 4 ข้อที่จะช่วยให้คุณทำ YouTube ประสบความสำเร็จแบบแน่นอน 100% นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าอาจจะมีคนทักถามเข้ามาบางทีทำ YouTube ไปก็อาจจะยอดน้อยหรือว่าเคยยอดดีแล้วยอดมันตกนะครับบางคนทำเป็นปีแล้วผู้ติดตามค้างอยู่ที่หลักร้อยหลักพันก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะต้องทำยังไงต้องทำตัวยังไงหรือต้องมีวิธีคิดยังไงที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำ YouTube นะครับเล่าให้ฟัง4ข้อแบบนี้นะครับข้อ1ก็คือเราต้องเริ่มจากความต้องการของตลาดนะครับถ้าเป็นคนทำผลิตภัณฑ์ก็อาจจะเรียกว่า product market fit ก็คือทำสิ่งที่มีความต้องการของตลาดจริงๆซึ่งมันก็จะมี2แบบหลักๆที่ผมเข้าใจก็คือ1เรารู้อยู่แล้วตลาดต้องการอะไรเราก็ใช้วิธีการ search keyword หรือไปดูช่องดังๆว่าเขาทำอะไรกันเขาทำเมนูอะไรกันเขารีวิว gadget อะไรกันเขาไปเที่ยวสถานที่ไหนกันก็เป็นไปได้ว่าคนจะชอบดูอันนี้ก็คือสิ่งที่ตลาดตอบออกมาอยู่แล้วนะครับมีคำค้นหาอยู่แล้วมีคนทำคลิปแนวนั้นเยอะอยู่แล้วก็แปลว่ามีความต้องการกับอีกแบบหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้มีคำ search ขนาดนั้นแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของ feeling เช่นการอยากได้อารมณ์บางอย่างเช่นอารมณ์ดีขึ้นบางคนเข้ามา YouTube ไม่ได้อยากหาความรู้อะไรนะครับแค่เบื่อเบื่ออยากจะสนุกขึ้นอยากจะตลกครับหรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะเครียดเขาอยากจะผ่อนคลายอาจจะอยากฟังเพลง relax ฟังเสียงน้ำไหลนะครับฟังเรื่องเล่าหรือบางคนอาจจะอยากจะเป็นคนที่ฉลาดขึ้นเป็นคนดูเป็นคนฉลาดขึ้นอาจจะฟังความรู้สาระประวัติศาสตร์แบบนี้ก็ได้ครับเราต้องหาว่าอารมณ์คนดูเนี่ยนะครับเขาต้องการอะไรบางทีมันอาจจะไม่ได้ตอบชัดเจนออกเป็น keyword ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำแล้วคนชอบแน่นอนแต่มันจะตอบออกมาเป็นอารมณ์ครับว่าเฮ้ยคนเขามีอารมณ์แบบนี้แล้วเขาต้องการเปลี่ยนอารมณ์แบบนี้ถ้าเราตอบสนองอารมณ์เขาได้เนี่ย เราก็จะเป็นผู้ชนะตลาดนี้แล้วเราก็จะสามารถทำให้คนดูดูเยอะขึ้นแต่การตอบสนองอารมณ์เนี่ยเราจะยังไม่รู้ก่อนทำฉะนั้นเราจะต้องทำไป test ไปบางทีทำเพลง relax ไปเอ้ยเขาชอบไหมสไตล์นี้เราก็ test ไป test เราก็สถิติกลับมาดูว่าทำไปแล้วคนดูดูคลิปนี้นานกว่าคลิปอื่นนะครับใช้เวลากับคลิปนี้ 4-5 นาทีคลิปอื่นใช้แค่20กว่าวิเราก็มาเปรียบเทียบแล้วก็เก็บเป็นสถิติว่า คนดูชอบสไตล์แบบนี้มากกว่าบางทีเนื้อหาข้างในอาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เช่นเพลงนะเพลง relax อาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เราไปดูว่าหน้าปกมีผลไหมภาพที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในคลิปมีผลไหมก็เอาสถิติพวกนี้นะครับมา test ดูว่านะสิ่งที่เราทำไปตอบสนองกับความรู้สึกของคนหรือเปล่านะครับคนเขาต้องการหรือเปล่าแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็ความต้องการเนี่ยนะครับของมนุษย์เนี่ยมีหลากหลายแต่ว่ามันรวมหมวดหมู่ได้ไม่กี่เรื่องครับคือ1นะครับเอา top เลยก็คือเรื่องของการอยากมีรายได้อยากรวยนะครับอยากประหยัดเงินอะไรพวกนี้นะเป็นความต้องการที่ เรียกว่าคุณรู้อยู่แล้วนะครับคนต้องการเยอะอยู่แล้วนะครับทำไปที่ไรก็ยอดดีช่วยหาเงินสอนหาเงินสอนประหยัดเงินสอนหารายได้อะไรเงี้ยนะครับ2คือเรื่องของ health คือสุขภาพนะครับก็คือสอนให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นหายปวดหายเมื่อยหรือมีรูปร่างร่างกายที่ดีขึ้นนะครับ3นะครับที่เป็นยอดนิยมก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ relationship นะครับก็สอนประเด็นเรื่องความรักการอกหักการเข้ากับผู้ใหญ่ปัญหาในครอบครัวนะครับปัญหาความสัมพันธ์หรือปัญหาจิตใจของตัวเองนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ก็ประมาณนี้ครับ2คือทักษะของเราเองครับทักษะเราดีเพียงพอที่จะสร้างคอนเทนต์ที่เป็นที่ต้องการของเขาได้หรือเปล่าบางทีเราอาจจะรู้แล้วเหมือนเรารู้ว่าคนแถวบ้านอยากกินข้าวมันไก่แล้วเราเปิดร้านข้าวมันไก่นะครับเรารู้แต่ว่าบางทีเราทำไม่ได้มาตรฐานหรือเกินมาตรฐานที่เขาต้องการเขาก็ไปหากินอย่างอื่นหรือไปหากินที่อื่นฉะนั้นกลับมาที่ทักษะเราครับ เราอาจจะพูดได้ว่าผมไม่เก่งเรื่องนั้นผมไม่เก่งเรื่องนี้ผมไม่เก่งตัดต่อผมไม่เก่งถ่ายคลิปผมไม่เก่งพูดหน้ากล้องผมต้องบอกว่าบางอย่างก็ใช้เครื่องมือช่วยทดแทนได้บางอย่างใช้ AI ได้บางอย่างจ้างได้นะแต่ถ้าเอาแบบธรรมดานะครับสามัญที่สุดก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยเป็นทักษะนะครับทักษะแปลว่าฝึกได้อะไรที่ไม่เก่งไม่เป็นในวันนี้สิ่งที่คุณควรจะทำแบบง่ายที่สุดก็คือฝึกมันนะครับไม่เก่งตัดต่อก็ฝึกตัดต่อให้เก่งขึ้นนะครับไม่เก่งพูดไม่เก่งเขียนนะครับไม่เก่งอะไรต่างๆมันฝึกได้ทุกอย่างนะครับแล้วยิ่งตอนนี้มีพวกเครื่องมือ AI มาช่วยเราทุกคนเนี่ยให้ทำงานง่ายขึ้นฉะนั้นทุกคนก็จะเก่งขึ้นเหมือนกันหมดนะครับสิ่งที่เราควรจะทำในหัวข้อทักษะก็คือเราต้องทำให้ทักษะบางอย่างของเราเก่งเหนือเส้นมาตรฐานหรือเก่งเหนือ standard ขึ้นไปอีกเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะวาดรูปไม่สวยตอนนี้มี AI ช่วยทำรูปสวยๆได้นะครับเราอาจจะเขียนไม่เก่งมี AI ช่วยทำสคริปต์ให้ได้เราเนี่ยครับจะต้องฝึกฝนทักษะบางอย่างเพิ่มมากขึ้นอีกเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะว่า AI พาทุกคนมาถึงเส้นมาตรฐานมาถึง standard แล้วเราจำเป็นจะต้องฝึกทักษะของตัวเองเนี่ยนะครับให้เกินเส้นมาตรฐานขึ้นอีกฉะนั้นลองดูครับว่าทักษะไหนที่คุณสามารถจะฝึกและทำให้ตัวคุณเองเนี่ยโดดเด่นมากกว่าเส้นมาตรฐานได้ครับข้อ3สิ่งที่คุณทำมันยากในการถูกทดแทนหรือเปล่านะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าบางคนบอกฉันก็ทำแบบนี้แล้วนะทำตามความต้องการของตลาดเลยนะครับไป search ดูแล้วมีคนทำเยอะคนดูก็เยอะด้วยนะครับทักษะฉันก็ดีขึ้นแล้วนี่ฉันก็ใช้เครื่องมือหลายอย่างทำให้ทักษะดีขึ้นแล้วแต่ไอ้ทักษะที่ดีขึ้นนะครับอะไรต่างๆที่ว่ามาเนี่ยมันต้องมาถูกพิสูจน์ด้วยข้อ3ก็คือมันถูกทดแทนได้ง่ายหรือเปล่าอย่างที่บอกว่า AI พาทุกคนให้เก่งขึ้นได้หมดพาทุกคนมาที่เส้นมาตรฐานได้หมดนะครับทีนี้คำถามก็คือแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยคนอื่นทำได้เหมือนเราเปล่าคนอื่นสามารถลอกเลียนหรือทำตามแบบที่เราทำได้อย่างง่ายดายหรือเปล่านะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าถึงเราจะเจอช่องว่างบางอย่างที่ทำแล้วดียอดดีนะครับเริ่มมีคนดูหรือว่าถ้าเปิดช่องปุ๊บคนดูเลยแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะดีแล้วคงอยู่แบบนั้นตลอดไปเพราะทุกอย่างที่เป็นโอกาสทุกอย่างที่มันน่าสนใจมันดึงดูดนะครับคนเขาก็อยากทำเหมือนกันเพราะเขาอยากทำเนี่ยคำถามเราคือแล้วเขามาทำเหมือนเราเนี่ยง่ายไหม ถ้าเขาทำแบบโอเค เหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยแป๊บเดียวก็ทำได้เหมือนเราเลยอันเนี้ยอันตรายเพราะเราจะถูกทดแทนได้ง่ายเราจะถูกคนข้างหลังตามมาแล้วก็มีโอกาสแซงเราได้ง่ายฉะนั้นเราต้องหาจุดแข็งจุดเด่นจุดต่างของเราครับพวกเนี้ยนะครับก็มามีประมาณ4อย่าง1ที่เราพูดไปแล้วคือทักษะครับถ้าคุณมีทักษะอันพิเศษที่จะทำให้วิดีโอคุณเนี่ยแตกต่างเช่นคุณอาจจะมีเสียงที่ดีเพราะว่าคุณฝึกพูดฝึกซ้อมพูดที่ดีนะครับเสียงก็เพราะกว่าคนอื่นเสียงเล่าน่าฟังหรือคุณมีทักษะในการเรียบเรียงเรื่องราวที่น่าสนใจกว่าคนอื่นคุณมีทักษะการตัดต่อที่มากกว่าคนอื่นนะครับทักษะก็ช่วยให้คุณไม่ถูกทดแทนได้โดยง่ายนะครับข้อ2ก็คือประสบการณ์ของคุณนะครับบางที สิ่งที่คุณถ่ายทอดออกไปคนอื่นก็ทำได้นะครับคนอื่นก็ไปได้เหมือนกันแต่บางทีไอ้ประสบการณ์เนี่ยมันทำให้เรื่องเล่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับการไปเที่ยวกับคนนึงประสบการณ์การเล่าเรื่องไม่เหมือนกันการกินข้าวกับคนนึงประสบการณ์ที่เขากินเขาเล่าเรื่องข้าวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับประสบการณ์ในการทำนิทานทำเพลงบางคนมีรสนิยมต่างกันประสบการณ์ต่างกันก็ทำเนื้อหาออกมาได้แตกต่างกันฉะนั้นคุณมีประสบการณ์อะไรที่จะทำให้เนื้อหาของคุณโดดเด่นขึ้นหรือเปล่าข้อ3คือจินตนาการนะครับบางทีเราไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้นะครับแต่เรามีจินตนาการจินตนาการคือความคิดสร้างสรรค์คือครีเอทีฟครับบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบโอ้โหอยู่ดีๆก็คิดพล็อตนิทานได้เยอะนะครับจินตนาการอาจจะมาจากการอ่านเยอะฟังเยอะนะครับบางคนบอกไม่มีจินตนาการคือต้องบอกว่าบางทีจินตนาการไม่ได้เป็นของที่แบบอยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาเลยนะครับจินตนาการมันเกิดจากการผสมนะครับผสมจุดต่อจุดผสมของเก่าบางอย่างเข้าด้วยกันนะครับบางคนอาจจะเอาเรื่องม้าลายไปรวมกับโรงเรียนได้นิทานใหม่ม้าลายไปรวมกับเครื่องบินนะครับรวมกับยูนิคอร์นนะครับรวมกับป่าต้องห้ามได้นิทานได้เพลงเรื่องใหม่เห็นไหมครับมันเป็นการเอาของหรือเป็นเรื่องราวสิ่งของเรื่องราวบุคคลที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเอามารวมกันใหม่ลองเอาสองสิ่งที่อาจจะไม่เคยมีใครมารวมกันแล้วเป็นจินตนาการของคุณเองตรงนี้ก็ทำให้คุณมีเนื้อหาที่สดใหม่แล้วก็แตกต่างจากของคนอื่นได้ครับและสุดท้ายเลยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้งานคุณเนี่ยไม่สามารถถูกทดแทนได้ง่ายก็คือเรื่องของความพยายามครับความพยายามสำคัญนะครับบางคนเนี่ยทำคลิปเปิดปุ๊บถ่ายง่ายๆเลยแต่บางคนเนี่ยเขาโอ้โหใช้ความพยายามเรื่องอะไรอ่านนะครับอยากทำเรื่องนี้อ่านหนังสือหลายเล่มนะครับเพื่อจะมาสรุปดูคลิปเมืองนอกหลายอย่างเพื่อจะกลั่นกรองเอาส่วนที่ดีที่สุดนะครับหรือบางคนเนี่ยใช้ AI สร้างภาพบางคนทำนิทานเรื่องนึงใช้ AI สร้างภาพมา5รูปนะทำนิทานจบเรื่องแล้วแต่บางคนเนี่ยทำนิทานเรื่องนึงใช้ AI สร้างภาพมา150รูปอย่างเงี้ยครับความพยายามที่ต่างกันเนี่ยครับงานก็อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าเราแต่โอ้โหเขาทุ่มเทกว่าเราคือคนดูดูรู้ได้ง่ายๆเลยว่าคนเนี้ยทุ่มเทกว่าเรามากๆก็เป็นไปได้สูงมากว่าคลิปของเขาจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่าความพยายามเขามากกว่าเราก็เหมือนกันครับเราลองคิดซิว่า ทุกจุดนะครับที่เราทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานภาพงานเสียงการลง detail ในการทำคลิปมีจุดไหนที่เราใส่ความพยายามลงไปได้มากกว่าคนอื่นไหมที่จะทำให้เรากลายเป็นผู้ชนะในตลาดนี้ครับและสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับข้อ4ก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอนะครับบางทีทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยทำทุกอย่างแล้วนะครับตรงจุดแล้วทำคลิปดีแล้วบางคนถามผมทำคลิปดีแล้วทำไมยอดไม่ดีผมไปดูนะครับก็ตอบได้จุดเดียวคือคุณแค่ยังทำคลิปไม่มากพอเท่านั้นเองนะครับไม่มากพอยังไม่สำคัญเท่าสม่ำเสมอนะคือบางคนทำเยอะอาจจะอัดช่วงเดือนแรกเป็นร้อยเป็นพันคลิปเลยแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยยังไม่ดีเท่าสม่ำเสมอสม่ำเสมอคือให้คุณประเมินว่าความสามารถของเราเวลาของเรานะครับทรัพยากรของเราเนี่ยเดือนหนึ่งทำได้ประมาณกี่คลิป เอาแบบเต็มที่แต่ไม่หลอกตัวเองถ้าบางคนบอกเฮ้ยคลิปไม่ยาวมากมีเครื่องมือช่วยเดือนหนึ่ง30เลยวันละคลิปนะครับฉะนั้นให้คุณวางแผนว่าไอ้30คลิปเนี่ยคุณจะทำยังไงคือไม่ต้องถ่ายวันละคลิปก็ได้อาจจะถ่ายเสาร์อาทิตย์ถ่ายให้ได้มัน10คลิปเลยนะครับถ่ายสัก3ครั้งให้ได้30คลิปแล้วก็ระหว่างนั้นก็ทยอยตัดต่อทยอย process ไปก็เป็นไปได้ครับลองดูว่าเดือนนึงเนี่ยคุณสามารถทำคลิปได้ประมาณเท่าไหร่เอาแบบเต็มที่นะครับแต่ไม่เวอร์เกินแล้วคุณก็บริหารจัดการครับว่าคุณจะทยอยลงยังไงตั้งเวลาลงยังไงเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราทำแบบโหใช้แรงบันดาลใจอย่างเดียวอาทิตย์แรกที่เราฟิตเนี่ยเราจะทำเยอะมากแล้วก็ลงไปแต่ไม่รู้ว่าอาทิตย์ต่อไปเราอาจจะเหนื่อยล้าไม่สบายเป็นไข้ทะเลาะกับแฟนย้ายบ้านมันจะมีภารกิจเข้ามาแทรกคนเราทุกคนอยู่เสมอฉะนั้นทำเป็นตารางนะครับทำเป็นแผนว่าเฮ้ยเดือนนี้จะลงเท่าไหร่แล้วจะทำคลิปทั้งหมดเนี่ยเมื่อไหร่นะครับสม่ำเสมอสำคัญมากเพราะว่า2ส่วนครับคือ1อัลกอริทึมหรือว่าระบบประมวลผลของ YouTube มันก็จะเข้ามาเก็บข้อมูลคุณเรื่อยๆว่าคุณทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับคุณทำบ่อยไหม ไอ้ช่วงเนี่ยมันจะใช้เวลาในการเรียนรู้คุณเรียนรู้เพื่ออะไรครับเรียนรู้เพื่อจะนำส่งคลิปคุณให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับยิ่งส่งแม่นยิ่งดีเพราะบางทีคุณเคยเห็นว่าทำคลิปมาดีแล้วนะครับชื่อก็ดีปกก็สวยนะครับทำไมส่งไว้ปุ๊บนะครับคนกดน้อยจังนะครับอัตราการคลิกน้อยจังเพราะบางทีมันส่งไม่แม่นครับมันส่งไม่แม่นเพราะ มันยังไม่ได้เรียนรู้เรามากพอนะครับฉะนั้นสม่ำเสมอทำคลิปแนวเดิมให้มันเรียนรู้เรามากพอมันจะส่งแม่นขึ้นพอส่งแม่นขึ้นก็มีคนดูเยอะขึ้นนะครับนอกจากอัลกอริทึมแล้วก็เรื่องของคนดูก็สำคัญเพราะว่าการที่ลงคลิปสม่ำเสมอลงคลิปแนวเดิมนะครับคนดูก็จะเรียนรู้เรานะครับบางทีคนแหละเห็นคลิปเราครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ดูจริงจังหรือยังไม่ได้กดติดตามอาจจะเอ้ยก็ดีก็ชอบแต่ว่าเพิ่งเห็นคลิปเดียวแต่บางทีถ้าเขาเห็นเราซ้ำๆนะพูดเรื่องประเด็นคล้ายๆเดิมธีมเดิมแกนเดิมนะครับแล้วมาบ่อยๆเขาจะรู้สึกว่าคนเนี้ยคาดหวังได้ว่าในเวลาสม่ำเสมอเนี่ยเดี๋ยวก็มีคลิปลงอีกเดี๋ยวก็มีคลิปลงอีกฉะนั้นฉันกดติดตามไว้ดีกว่าเพราะว่าเขาเห็นเส้นทางความสม่ำเสมอแล้วก็เนื้อหาที่ชัดเจนของคุณแล้วนะครับสองส่วนที่สำคัญเรื่องอัลกอริทึมกับเรื่องคนดูคือผมมีประสบการณ์อันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่อง YouTube แต่เป็นเรื่องของร้านอาหารนะร้านเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งที่ผมเคยขับรถผ่านคือผมขับรถผ่านเส้นเนี้ยบ่อยแล้วผมก็เห็นร้านเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งเปิดใหม่ แล้วมันก็น่ากินด้วยมันน่ากินมากเลยผมก็แบบเฮ้ยอยากกินไอ้ร้านเปิดใหม่อยากกินนะครับ ผมก็ขับผ่านไปเรื่อยๆแต่แบบมันจังหวะยังไม่ได้แวะสักทีอะจังหวะมันยังไม่ได้แวะสักทีผมเข้าใจว่าประมาณ2เดือนมั้งครับผมยังไม่ได้แวะนะผ่านไปประมาณ2เดือนร้านนี้ปิดแล้ว นะครับปิดกิจการไปแล้วผมรู้สึกเสียดายแล้วผมก็มาคิดว่า บางทีเนี่ยเราทำสิ่งของทำอาหารทำคลิปไปเนี่ยมันอาจจะดีแล้วก็ได้มันอาจจะน่ากินแล้วก็ได้มันอาจจะถูกต้องแล้วก็ได้แต่บางทีเนี่ยเรายืนอยู่ไม่นานพอจนกระทั่งคนเขามากินหรือคนเขามาดูคลิปเรานึกออกไหมบางทีเราแค่อาจจะต้องอยู่ให้นานพอยืนในตลาดนี้ให้นานพอบางทีผู้ชนะอาจจะไม่ใช่ผู้ที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะครับบางทีคนชนะอาจจะเป็นคนที่ยืนอยู่บนเวทีนานที่สุดก็ได้นะครับอันนี้ก็คือกฎ4ข้อที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จในการทำ YouTube นะครับถ้ามีคำถามสามารถ LINE มาที่ @o.yt ตามที่ขึ้นหน้าจอแล้วก็พูดคุยกับเราได้นะครับในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ